นี่หนึ่ง
power เพื่อน
โดนกูดินี่
วีเจ็บ
เฮ้ยมิด
What?
โอ้ยเต็มเลย
เล่นอะไรดีอ่ะ
ไอโซเรดุน
เล่นไอเนี่ย
ดูเอลเลิกดูเอลเลิกไม่รู้แหละ
เฮียไกลเป็นตอนเสียงเข้าไป
เฮ้ยไอคนดูก็ดูเบาๆหน่อยเฮ้ย
เฮียแค่ขี้ตาเหรอมิสตา
กำลังไปเฮ้ยใครแดดอ่ะเฮ้ยมันแดดหลังมันแดดหลังแดดหลังตัวนึง นี่ล่ะดูเอลเลิกเข้าไปช่วยใส่ดีกว่าเฮ้ยเอ้า
50 45 45
ตัวไหนอะ
ให้หัว
ลิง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 อยู่ลิงอยู่ลิงมันน่าจะเดินเมนในไกด์ระวังหลังมึงอะ
โอเค
โป๊ะ มาแล้ว
เมน
แต่มันไม่รู้
เฮ้ยนี่
เข้ามาแล้ว
นายโซ
มีเชอริฟกู
เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
ขวาขวา
หลังมา
เอ้าซ้ายซ้าย
เอาซ้ายซ้ายกูเปลี่ยนไปดูซ้าย
เดี๋ยวตาให้ได้เข้าอ่ะหมอจะได้ยัง สมองหมด ไปขวาใกล้มามามาโอ้ยโดนจับดูด้วย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห ไปเอบ้างดีกว่ายังไม่เห็นไซส์เอเลยเฮ้ยเฮ้ยดัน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 มันดันมันดันมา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 
รู้แล้วนะ
ฉันรอมา
อยู่ไกลอยู่ไกลโทษที
นี่เอาว่ะกรรมกรนอนกลนมาแล้ว
เฮ้ยโดนตันโอ้ยตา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 ย
กรรมกรนอนกลนมาแล้ว
โอ้เย่
ไป
กลัวโดนคู่เชื่อกูไหม
ไอ้ใจมันจะวิ่งมาทางเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหาย
เอาดิ เอาดิ
ใจเย็นใจเย็น
โอ๊ย
อุ้ยหลังเลย
น่าจะระวัง
แกตายเมื่อไหร่วะ
โอ้ย
มึงหน้ากล้องเมนเมื่อกี้
เกิดเลยเหรอ
มามาโอ
ระวังระวัง
อยู่กูตัวนึง
เฮียไม่อยู่แล้ว
อยู่ดิ อยู่กูหน้ากูวะ
ไปแล้ว
นี่ไงบอกแล้วว่าอยู่เอ้ยแพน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 
พันปิด นี่เลย กูเล่นได้กูเล่นหลัง
ไม่ต้องรีบไปเลย
เปิดเลยที่พี
น่าจะเซฟว่ะ
โอ้ย
โอ้
ยเหี้ยจับจังวะ
เฮ้ยดิ้งดิ้ง
เอากูไปไม่ได้ชิบหายแล้วกู
เยอะมาก
อะไรยิงได้
อุ้ยอุ้ยโดนดิ้ง
อุ้ย
ดันดันดัน
อุ้ย
มา
บายบายบายมอสขวาหมดแล้วเฮ้ยขวาเฮ้ยขวา
บันไลสมชื่อทีม
เฮ้ยไอ้ไก่เบรกกูไอ้ไก่เบรก
เบรกเฮียไม่มีปืนเนี่ยมึงดูสิเนี่ยเฮียเอาเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยเดี๋ยวปืนกูเนี่ยไอ้เฮีย
ชิบหาย
ไอ้สัส
power เพื่อน
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
เฮีย
กลัว
เฮ้ยหลังหลังหลังแต่แน่ส
ครบนะครบอยู่ครบอยู่
สแนปโดนกูดินี่
เอ้าเฮียเอ้ยอะไรเนี่ย
บอกแล้วว่าอยู่ในไปเลย
รู้ว่าเยอะแต่
อุ้ยเอยากว่ะเพราะว่าถ้าเราเดินอย่างงี้ต้องมีคนเดินมีด้วย
ซึ่งคนนั้นก็คือ
อ่ะใครเก่งสุดไป
โอ้
โหมุ่งมุ่งวะ
ยังไม่
มีกับดักข้างในเฮ้ย
เป็นกูอีกทำไมต้องเป็นกรู
ยิงยิงยิงด้วยไอโอ
ไม่ถึง
ไอโอไอโอเปิดเป้าตาย
โอเคโอเค
ไว้เอาเพเอาเพ
ไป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 ลั่นเลยป่ะลั่นเลยตรงเนี้ย
ลั่นเลยลั่นเลย
กูยิงขามึงยิงตัวให้มันเดินไม่ได้ไปหมาโอ้เยอะเยอะเยอะ
อุ้ย
ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย
เฮ้ย
เฮ้ย
รอได้ปะ
เดินกลับเมน
กลับมาหากลับมามึง
ไม่เอาเลยอ่ะ
โอเคโอเคเชียร์อะไรกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเดียวเดียวเดียวจะไม่โดน
เฮ้ย
ไอโอเป็นเดียว
ไม่ทัน
ไอ้ไก่เลย
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเต่าหัวอย่างนี้เฮ้ยปิง
อุ้ยใกล้ใกล้จัด
เฮ้ยขี่ไม่โดน
สวยเสาเดิมเสาเดิมเลยเสาเดิมเลย
เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ
เปาหวานเปาหวานไอ้เปาหวาน
มันเห็น
เอ้ยเฮียก็ต้องเหล่าว่าใจเย็นๆดิเฮียจะกดดันตัวนะ
เดิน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 
โอ้โหทำไมมึงโดนจับได้วะ
ทีมกูไอ้เหี้ยตีถึง
ยิงหลังมันยากเสมอดันดิมอส
คนสมองกลับนะ
เหมือนจะเข้ามิดกู
บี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 ตัว
อุ้ยเจ็ด
เฮ้ยมันเดินไปถึงนู่นแล้วเหรอไวจัง
มันวิ่งเร็วเพื่อน
เฮ้ยหยุดอยู่หน้าเมนอยู่หน้าเมน
แล้วลูกน้องแผ่น
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอัพยากิฟยูโน
มันดีมันทำไมวะ
อยู่นี่
หายตัวหนึ่งนะ สวยกู
เฮ้ยมิดเดียว เฮ้ย
หลอกดีมากเหี้ยอะไรวะ
เสียงเอมีเสียงเอ
ระวัง
เฮ้ยมิด
มิด
ตายตายตายมิดตายตัวนึง
เหี้ยแม่งเยอะเลยสัตว์ ให้มาเก็บปืน สวย
เฮ้ยเมน
ยิงได้
เฮ้ยเอ้า
โอ้โหว้าว3-4ข้างไอ้เปาเลยข้างไอ้เปา ออสออส เบียร์ มานี่นะสอง ไอ้โกยตัวนะ
โอ้ยเต็มเลย80ครบบอกเลยว่าครบครัน
สวยเปล่าไอ้ไก่เฮ้ยไอ้มอส
ครบทุกคนเลยสัส
ไม่มีเฮ้ยอันติ โดนกู
เมน
เฮ้ย อุ้ยขึ้นอิม
เชี่ย